จุงกะรีวิว วันนี้จุงกะได้ยกปรินเตอร์มาซ่อมที่ร้าน The Airport ประทับใจมากที่ร้านมีพี่ช่างประจำร้านคอย standby ให้บริการตลอด เป็นร้าน local ที่มีมาตรฐานเปิดมานานกว่า สิบห้า ปีแล้ว ช่างจะเช็คตรวจสอบสินค้าและประเมินราคาค่าซ่อมกับอะไหล่ให้ทราบก่อน confirm ซ่อม ระหว่างรอก็ไปเดินดูสินค้าในร้าน มีของอุปกรณ์ไอทีทุกอย่าง หลากหลายแบรนด์ให้เลือก ราคาก็ดีมาก จัดโปรดึงดูด เห็นแล้วอยากถอยเครื่องใหม่กลับบ้านเลย หากบริษัทหรือหน่วยงานต่างๆ ต้องการอุปกรณ์ไอทีจำนวนมาก ทางร้านก็พร้อมบริการจัดซื้อ และดูแลหลังการขายด้วย ซ่อมเสร็จ ช่างแจ้งมารับสินค้าคืน พร้อมอะไหล่อันเก่า บริการดีประทับใจแบบนี้ต้องมาเป็นลูกค้าประจำซะแล้ว